สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะรายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้ก็จะมา react HOONSUK จากวง TREASURE นะคะทุกคน คือบอกเลยว่าคู่เนี้ยคนขอมาแบบเยอะมาก เยอะมากจริงๆ ซึ่งคือนัทอะรู้จักชื่อสมาชิกทุกคนนะคะ แต่ตอนแรกเห็นแบบฮุนซอกอะก็แอบแบบงงนิดนึงว่าเอ๊ะ คู่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า จีฮุนกับยอนซอกอะนัทบอกเลยว่า คือโพลที่ได้มา มันสวนทางกับที่นัทคิดไว้ในหัว คือนัทไม่ได้ ship นะ แต่คือที่คิดไว้ในหัวก็แบบ เอ้ยมันน่าจะเป็นแบบซอกฮุนไหม หรืออะไรแบบเนี้ยตอนแรกอะแต่คนส่วนใหญ่ก็พิมพ์มาว่าฮุนซอกฮุนซอกแบบอยากให้ react ฮุนซอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมาเดี๋ยวไปดูกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะทำไมคนเขาถึง ship คู่นี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วภาพในหัวที่นัทคิดกับโมเมนต์จริงๆมันจะเป็นยังไงอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยจ้า เราก็จะทำกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน โดยพิมพ์คำว่าฮุนซอกเป็นภาษาไทย เพราะว่ามีคนบอกมาว่าโมเมนต์ภาษาไทยอ่ะคือแบบเลิศมากดีมาก เราก็จะไปดูกันเลยจ้า ไปค่ะ เด็กอะแบบเด็กอะ วงแบบเด็กเล็ก
엄마. 그러면 이제 트레저에서 아빠 포지션을 맡고 있는 사람이 누구라고 생각하시나요?
지금 저한테 물어보고 있는 사람이 <laughs> 지금 저한테 물어보고 있는 사람이 아빠예요.
아빠. 예, 제가 트레저의
เออ
지훈 아빠.
ขอหยุดก่อน คือมีคนเล่าแล้วว่าเคยมีคนพิมพ์มาแล้วบอกว่าเป็นป๊ามาของวงอะไรอย่างนี้
엄마. 그러면 이제
ก็คือยอนซอกเป็นม้า จีฮุนเป็นป๊า
ถามลูกดูสิว่าโตขึ้นมันอยากเป็นอะไร
เพราะเขาบอกกันเอง
โตขึ้นนะอยากเป็นอะไรอะลูก ตำรวจไหม
ไม่เอาครับ
ทหาร
ไม่ชอบครับ
ถ้างั้นก็หมออะ
ไม่ดีครับ
เอ้าแล้วอยากเป็นอะไรอะลูก
อยากเป็น ผมอยากเป็นพี่แจ๋วครับ
เอ้าทำไมอยากเป็นคนใช้อะลูก
ผมไม่ได้อยากเป็นคนใช้ครับ ผมกลับมาจากโรงเรียนทุกวันพ่อจะได้กอดผมหอมผมจูบผมเหมือนอย่างที่พ่อทำกับพี่แจ๋วทุกวันทุกวันครับ
ถามลูกดูสิ
น่ารัก feel ดีมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่กับน้องตีกันตัดภาพมาที่ป๊าม๊าแกว่าไงใครโดนอะไรแกว่าใครจะโดน ถ้าเดินคือกินขาดแล้วนะเคยเห็นกล้ามแขนพ่อฉันยัง ขำซับอะ อืม
ถ้าสมมติว่าเธอทำงานแล้วมีคนมาจู้จี้กับเธอเธออาจจะไม่ชอบใช่ปะ แต่
君の虜
โตโตเฮียอะไรล่ะ ถ้าสมมติว่าเธอทำงานแล้วมีคนมาจู้จี้กับเธอเธออาจจะไม่ชอบใช่ปะ
ตัดโคตรดีอะ
ฝากบอกพี่เลิกด้วยนะ ว่าวันนี้ที่ห้องเรามีต้มแซ่บ ถ้าเกิดว่าเบื่อแกงจืดที่บ้านเนี่ย ก็แวะมากินต้มแซ่บที่บ้านเราได้นะจ๊ะ
เออ
รสชาติคุ้นลิ้น พี่เลิกเขาชอบ
ได้ เดี๋ยวเราจะบอกให้ วันนี้พี่เลิกเขาทำอาหารคลีนให้เรากินนะ เขาเป็นห่วงสุขภาพเราอะ แล้วอย่านึกนะ ว่าอาหารคลีนมันจะไม่แซ่บ เพราะมันอร่อย แล้วถูกปากมากเลยล่ะ
ความ create อะทุกคน
ฝากบอกพี่เลิก
입 벌려. 입 벌려.
<laughs>
아니 왜 있겠습니까? 하고 있겠지, 하고 있겠지, 하고 있겠지. 입 벌려. 맛있어? 입 벌려.
อ๋อรู้แล้วคือถ้าเกิดเรา
ที่รัก
จ๋า
สังเกตคู่นี้ดีๆอะ
จ๋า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 
คำมีอะไรจะบอก
โพลมันจะมีความชัดเจนแต่คือนั้นไม่เคยแบบสังเกต
อะไรจ๋า
เราเลิกกันเถอะ
ไงทุกคน
โอ้
มึงพูดเลยนะ ฮะ กูให้โอกาสมึงพูดอีกรอบนึง
ไม่ไม่ไม่
อยากตายไหม
ซ้อมบทซ้อมบท
ซ้อมอะไร
ซ้อมบทเฉยๆ
มันไม่ใช่ถึงเวลาที่ต้องพูด
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
นี่ไม่ตายแล้วมึงอ่ะ
ครับ ที่รัก
จ๋า
อ่ะไม่ต้องนอนเนี่ยเฝ้าเมียเนาะเป็นไรคะ
อกหัก
อกหักอะไร
พี่คิดมีแฟนแล้วอะ
ตายตาย
ลูกติ่งตั้งแต่เขาอยู่มสอง
ชอบวันนี้ชอบเสียงอันเนี้ยแล้วพอภาพมาใส่มันน่ารัก
อกหักมาฟ้องผัว โอ้ย ไม่ต้องนอนหรอก
พี่คิดมีแฟนแล้ว
พี่เขียนก็มีพี่เขียนก็มีหนูไหมคะเอาไม่รอ อ่ะไม่ต้อง
เรือพ่อซอกแม่คุณเล่นแรงมากติ่งไม้พายแล้วขึ้นจรวดเลยค่ะ ชอบความแบบอะไรอย่างเงี้ยความโคเรียมันจะมีความน่ารักแบบนี้ทุกคนเข้าใจไหม ป้ากับเมาส์อีกแล้วต่อหน้าต่อตาลูกเลยนะ เขาบอกหึงแรงมาก จบไลฟ์หาเบตาดีนให้พักจีและ จุนกยูหนึ่งชุดเลยค่ะ
한서희가 좋아하는
아니요, 그 몸을 왜 이렇게 좋아해요? 힙합이 아니라요.
한서희가 좋아하는
아니요, 그 몸을 왜 이렇게 좋아해요? 힙합이 아니라요.
ถ้ามีคนมองเราอย่างนั้นแล้วแบบว่าแอบยิ้มอะ เขินอะ
กูเนี่ยสุดหล่อแค่นี้ก็จำไม่ได้
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ แฟนมีชู้อ่ะ
แกรู้ป่าวว่าเราไปเห็นอะไร คือเรากำลังจะแต่งงานเว้ย แล้วแฟนเราอ่ะ มันก็ไม่เอาผู้หญิง
เสียใจด้วยนะ
แกก็ดูอีกคนนึงอ่ะไม่ต่างอะไรจากพวกนั้นเลยรู้ป่ะ
ใจเย็น
น่ารักอ่ะ
เที่ยวเชียงใหม่งี้แฟนไม่ว่า
อยากรู้ไปทำไม
โอ้ยรำคาญถามก็ตอบมาเถอะน่ะ
เฮ้ยถามจริง ตั้งแต่เลิกกับเราไปอ่ะ มีแฟนมาแล้วกี่คน
ไม่นับจริงๆเหรอ
เออ
เยอะมากเลยนะ
เออ
ไม่พอ
ถามพอแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สามคน รวมแกด้วยนะ
แล้วใครดีสุด
ไม่มีอ่ะเลวเลวเหมือนกันหมดเลยอ่ะ โดยเฉพาะแก
ชอบเวลาตัดอะไรแบบเนี้ย
นี่ใครครับ
แล้วคำพูดกับภาพมันไปด้วยกันคือแบบน่ารัก น่ารักอ่ะ คู่นี้นะคะทุกคนพอได้ดูแล้วนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมาก คือนัทจะแพ้ความเป็นเกาหลีอย่างหนึ่งคือแฟนๆสายผลิตอะคือจะผลิตอะไรที่มันแบบน่ารักดีต่อใจอะคือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นภาพเอยอะไรเอยแล้วแบบว่าโมเมนต์อะคือเยอะมาก ตอนแรกอะไม่สังเกตเลยนะแต่พอคิดไปคิดมาดูไปดูมาฮยอนซอกอะเขาก็จะเป็นพี่ที่แบบโดนน้องๆแกล้งโดนแบบเพื่อนๆแกล้งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะแล้วจีฮุนเนี่ยก็จะมีความแบบทุกคนเกรงกลัวอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยอะดูไปดูมาก็เหมาะอะมันเป็นฮุนซอกก็น่ารักอะน่ารักดีแบบเพิ่งมาสังเกตไงทุกคนคือตอนแรกไม่เคยสังเกตเลยเพราะแบบตอนแรกนัทเคยบอกไปนะคะในคลิปฮารุกยูเนาะนัทบอกคือนัทอะติดตาม TREASURE แบบว่าไม่ได้ ship ไม่ได้อะไรคือดูแบบเป็นแบบวาไรตี้วงของน้องๆอะไรยังไงไปแบบไม่ได้แบบว่าดูว่าเอ๊ะฉันจะ ship คนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้จับสังเกตโมเมนต์เท่าไหร่แล้วพอมาดูอะคู่นี้นะคะแบบฮุนซอกน่ารักมากทุกคนแบบน่ารักจริงๆเข้าใจแล้วว่าทำไมเป็นแบบป๊าม้าของ TREASURE ก็คือเขาบอกกันเองด้วยเนาะว่าใครเป็นป๊าใครเป็นม้าน่ารักคลิปต่อไปเนี่ยอยากให้ทำใครอีกก็บอกมาได้เลยนะคะทุกคน อาจจะเป็นแบบว่าคู่ในของ TREASURE ก็ได้หรือว่าเป็นวงอื่นๆในเกาหลีหรือว่าประเทศอื่นๆก็ได้นะคะเดี๋ยวทำให้หมดเลยจ้าพิมพ์บอกมาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนค่ะทุกคนไปละค่ะบ๊ายบาย